สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ วันนี้มาอยู่กับผมครับ จิ้น ดั้มซิ่งครับ วันนี้มาดูเจ้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ผานห้าครับ ในเบอร์ยี่สิบสี่ครับ มาไถครับว่าจะเข้าลึกแค่ไหนครับ มาติดตามชมครับ ว่าดีหรือไม่ดีครับ มาติดตามชมเลยนะครับผม เมื่อกี้ก็ การดันนะครับ อันนี้มาดูการไถครับว่าจะเป็นยังไง ติดตามรับชมครับ คลิปนี้มาดู แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ไถนาแบบห้าผานครับ โอ้โห มาดูครับ เจ้าผานห้าบ้าพลังครับ โอ้ เข้าแบบลึกมากครับ สุดกว่านี้ไม่มีแล้วครับ โอ้ คลิปนี้จะมารีวิวให้ดูครับ ผานห้านี่เข้าลึกมากครับ ก็เลย โอ้ ที่จริงมันหกครับ แกถอด
ไว้ปึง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 ไว้
แกถอดออกอันหนึ่งครับ ก็เหลือห้า
มึงก็เตือน រួចណាបើទលាអស់
โอ้ อันที่จริงหกครับ แต่แกถอดออกอันหนึ่งครับ โอ้ เข้าแบบลึกมากครับ อันนี้ขนาดยังไม่สุด แกบอกยังไม่สุดนะครับ ไม้ติดครับ ไม้ติด แกนึกว่าพลานชนชนล้อครับ เอามาชมต่อกันเลยครับ ผานห้านี่ แกถอดออกอันหนึ่งนะครับ ที่จริง หก รุ่นนี้ถอดได้นะครับ ดูครับเบอร์ยี่สิบสี่ครับ มาดูการว่าจะกินลึกกินไม่ลึกครับ มาดู ติดตามชมครับ ทีนี้ฝากเป็นกำลังใจผมนะครับ จิ้น ดั้มซิ่งครับ โอ้โห มาดูเข้า ลึกแค่ไหนครับ มาชมกันเลยนะครับ อันนี้แบบ โอ้โห มีไม้มีอะไรบ้างก็ประมาณนี้นะครับ โอ้โห ฟรืดเลยนะครับ อันนี้แกยังไม่ใส่แบบสุดนะครับ ดับดับดับไอ้ไม่ดับครับโอ้ ไปแล้วกระชาก โอ้โห เหมือนนักฟุตบอลเลยกระชากแบบปุ๊บ มันนะครับคันนี้ โอ้แน่นอนจะนับเลย เอ้ยดีนะเวลามีไม่มากครับ เวลามีน้อยครับ ต้องรีบถ่ายก่อน โอ้โห อันนี้มันไม่ได้ครับ ไม่ได้ระดับมันสูงต่ำแต่ว่าดูความโหดของแกอะ เคย เห็นแต่แกขับปิกอัพกับหกล้อครับ โอ้รถไถนี่แรงกว่าอีกอะ โอ้ โหดจะนับเลย นี่อย่างนี้แหละ ของแท้ครับ ของแท้จริงๆนะครับ อือหือ มาเจอคันนี้ขับเลย โอ้โห คันอื่นผมลืมเลยเนี่ย โอ้ ขนาดผมจะไปแล้วยังไม่ไปอ่ะ ได้อรรถรสในการขับมากครับ คือว่าทำงานแบบ แบบ สุดกำลังครับนี่แบบ โอ้โหระวังเนอะตอไม้ครับโอ้ระวังชนตอไม้พุชโอ้ กระจายเลยนะครับ โอ้โหอย่างนี้น่าจะไม่เหลือนะครับ โอ้ ดูอะดูอะความโหดของแกอะ แค่นี้อะโอ้โอ้ ดูดูร่องรอย นี่ สองอันนี่ ดูอะ ผ่านห้านี่พิฆาตเลย ชมต่อกันเลยครับโอ้ นานๆจะมาถ่ายเนี่ยเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ผมกล้ามาถ่ายครับโอ้ โอ้ ไม่ว่าแกไม่ไม่โหดโอ้ เจอแต่ของแข็งทั้งนั้นเลยครับ อือ โอ้โหเห็นอย่างนี้แล้วคันอื่นผมลืมไปหมดเลย โอ้ นาทีระทึกใจทุกนาทีนะครับ โอ้โหผ่านห้าเนี่ยบ้าพลังจริงๆนะครับ โอ้ ยอมรับเลย เห็นอย่างนี้แล้วครับไม่อยาก ไปเลยอยากจะถ่ายทั้งวันนะครับ แต่พอดีเวลาไม่ค่อยพอ ดูอะ ไม่คิดว่าจะ โอ้ยขนาดนี้เลย ขับได้สุดยอดครับ อืม นี่ยังกดไม่สุดนะครับถ้ากดสุดนี่รถแกบอกว่ารถจะดับ ดูอะโอ้โหดินแบบพลิกมากเลยครับเจาะแบบ ทุบ โอ้โห ดูความพลิ้วก่อนความพลิ้วของดินก่อนเอ้ยหนูดับเลย นี่เจาะลึกครับเจาะลึก ต้องยกหน่อย มันมัน โอ้อย่างนี้ต้องเป็น เอฟ ซี ติดตามตลอดเลยครับขับได้มันอย่างนี้ต้องผมต้องขอเป็น เอฟ ซี ตามเลยครับ ทีนี้รู้แล้วครับ ต้องตามเจ้าคันนี้เลยเป็น เอฟ ซี เลยครับ โอ้ ดูครับดู โอ้โห แบบ ไม่กลัวดินแข็งดินอะไรนี่ซัดเต็มกำลังนะครับโอ้ย ถือว่าโหดโหดและสุดจัด โอ้ ต้องสมัครเป็น เอฟ ซี นะครับเดินตามเลย วู้ทีนี้รู้แล้ว โอ้ ดูว่าเข้าลึกจนโอ้โห รถนี่ ดับเลยเนี่ยครับ สุดมาก เอามาชมต่อกันเลยครับ คลิปนี้อาจจะยาวครับโอ้ทนความมันไม่ไหวครับ ถ่ายที่ไหนไม่เท่ากับถ่ายกับท่านนี้นะครับโอ้ จริงนะครับนี่ซัดแบบจริงๆเลยครับ ถ่ายแบบโอ้ แบบสุดเลยครับ เป็นโอ้เป็น เอฟ ซี เลยครับผมจะ ทีนี้รู้แล้วตามต้องตามครับ โอ้ เอฟ ซี ท่านไหนที่รับชมคลิปนี้ก็ผมว่าไม่ ตื่นเต้นเหมือนผมนั่นแหละผมว่าอย่างนั้นแหละดูอ่ะ โอ้พันห้านี่บ้าพลังมากครับดูอ่ะโอ้ สุดจัดเลยนะครับ นี่มาดูเลยก็ว่าเข้าแบบลึกมากนะครับพันห้าบ้าพลังครับ ของเจ้าเอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ นี่ติดคันบนนะครับขนาดติดคันบนนะครับไม่มีอุปสรรคนะครับ คันบนของแกนี่ถอดได้นะครับถอดเก็บได้ครับยักชักยาวชักสั้นได้นะครับ อันนี้ก็ เวลาก็ไล่ทุกทีครับไล่ตามทุกทีครับ เพราะผมต้องไปขายของครับผม อาจจะไม่จบครับอาจจะไม่จบครับคลิปนี้ ดูแกถอยมาเก็บก่อนนะครับถอยยาวๆนะครับผม นี่ผ่านห้านะครับโอ้ แรงมากผ่านห้าบ้าพลังจริงๆโอ้โหดูอะใส่แบบมิดเลย อันนี้ยังไม่สุดนะครับ สอบถามแกแล้วใส่โอ้โห ป่าทางป่าสะเทือนทุ่งหมดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาตามต่อครับคลิปนี้เวลามีน้อยครับ เดี๋ยวต้องมีภารกิจอีกโอ้ธุรกิจหลายอย่างนะเห็นแต่กำโรกำโรอย่างนี้นะ โอ้โห มันมากเลย คลิปนี้จะมาทิ้งทวนโดยรอบสุดท้ายครับผมฝากเป็นกำลังใจผมนะครับจิ้นดั้มซิ่งครับ วันนี้เจอของจริงครับวันนี้ สำหรับถ่ายถ่ายมาก็มีวันนี้แหละเป็นวันที่มันที่สุด สำหรับผมนะครับ แล้วก็สำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามรับชมนะครับ ฝากผลงานจิ้นดั้มซิ่งด้วยนะครับผม มาชมต่อปิดท้ายครับโอ้โห แกนี่ใส่แบบเต็มที่นะครับดู โอ้โหไปแล้ว คลิปนี้ก็ฝาก คลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ต้องมีภารกิจต้องไปทำนะครับ โอ้ไม่งั้นอยู่ถ่ายทั้งวันนะครับ ถือว่าโหดมากครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทุกท่านที่ให้เป็นกำลังใจนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย โอ้ สุดจัดประหลัดบอกครับ บ๊ายบายครับผม ไปละ